มาครับพี่น้องครับมื้อนี้ ได้เมนูในกระป๋องพี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อครับ ปูน้อยครับ ปูน้อยนี่ ปูน้อยอัน ได้ขุดมาตานอุบลพี่น้องนะครับอัน ไอ้คุณยายเอามาฝากพี่น้องสิกีนะครับกีหอมๆพี่น้อง นะครับมาตัวเป็นๆเลยเถอะเนาะ มื้อนี้ก็สิตำบักคุง นะครับยั่วลงใส่กันนะครับ อ่า บักคุงเฮิมแซ่บๆพี่น้องกับกีปูครับ นี่ได้อพี่น้องเด้อ นี่ครับเมนูบ้านๆนะครับ ว่ากันในบรรยากาศทงหน้าก็สิเข้ากันไปอย่างเนาะพี่น้องเนาะ โอ้มาครับมาครับ เตรียมตัวได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวฟังทางบนกระไดถ้ากินข้าวน้ำกันครับ กีปูกับตำบักหุ่งครับพี่น้องครับนี่ครับ
น่ะรูดออกเบิดแล้ว
ขาหลุดพี่น้องขาหลุด อุ้ยมันแห้งกันเด้อครับพี่น้อง อุ้ยขนาดกำลังพอดีครับพี่นะ มันกำลังปลดหล่อๆออกอ้อมไม่เสียบครับ
มันยังดินอยู่
โอ้พี่น้องหอมแห้ง มันกำลังหยิบยับหยิบยับพี่น้อง มาครับ เตรียมทองเตรียมทองล้างมือไว้พี่น้อง โอ้ยหอมครับมื้อนี้เมนูนี้บ่ได้กินประมาณสักเป็นปีแล้วพี่น้องหลังจากโควิดพัดภาคความเป็นบ้านนอกไปจากชีวิตครับ มามื้อนี้สิมากินแซ่บๆสู่พี่สู่น้องเขาครับ โอ้ยหอมขนาดพี่น้อง มาครับบัดนี้ครับ แล้วๆพี่น้อง นะครับ สุกเหลืองอารามแล้วพี่น้อง มาครับบัดนี้กินข้าวน้ำกันเด้อครับพี่น้องครับ